ทำไมทอฟฟี่สีน้ำเงินที่ก่อตั้งทีมก่อนหงส์แดง ถึงไม่ใช้ชื่อสโมสรว่าลิเวอร์พูลเหมือนหลาย ๆ ทีมที่ใช้ชื่อเมืองในการเรียกชื่อสโมสร และทำไมไม่ใช้คำว่าดาร์บี้แมตช์เมืองลิเวอร์พูลเหมือนที่หลาย ๆ เมือง อย่างเช่นดาร์บี้แมตช์กรุงลอนดอน หรือดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์เรียกกัน แต่กลับไปใช้คำว่าดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์แทน ประวัติศาสตร์ของสองทีมคู่รักคู่แค้น เริ่มต้นที่เอเวอร์ตันก่อตั้งสโมสรขึ้นมาในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ที่สนามแอนฟิลด์รังเหย้าปัจจุบันของลิเวอร์พูล แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ถึงจุดเริ่มต้นที่มีการแยกเป็น 2 ทีม นั่นเป็นเพราะกลุ่มสมาชิกสโมสรเอเวอร์ตันกับเจ้าของที่ดินที่แอนฟิลด์ไม่ลงรอยกัน โดยในตอนแรกนั้นทั้งสองทีมก็ได้ใช้สนามเหย้าเดียวกัน ซึ่งต่อมาทอฟฟี่สีน้ำเงินนั้น ก็ได้ย้ายข้ามฟากสวนสาธารณะสแตนลีย์ไปยังหัวมุมถนนกันเลดี และใช้สนามกูดิสันพาร์คจนถึงปัจจุบัน ส่วนฝั่งทีมสีแดงที่แยกออกมาทีหลัง ก็ได้ใช้ชื่อทีมว่า Everton FC and Atlantic Ground ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นลิเวอร์พูลในภายหลัง แต่ก็มีผลงานสร้างความสำเร็จที่มากมายกว่าเพื่อนบ้านฝั่งสีน้ำเงิน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนที่มาของคำว่า Merseyside Derby นั้น ถูกเรียกครั้งแรกในปี 1955 ซึ่งจริงๆ แล้วก่อนหน้านี้ กองเชียร์ของทั้งสองทีมเรียกดาร์บี้แมตช์นี้ว่า The Friendly Derby หรือดาร์บี้แมตช์แห่งมิตรภาพ เพราะถือว่าเป็นการแข่งขันดาร์บี้เพียงไม่กี่เมือง ที่บรรดากองเชียร์ไม่มีความขัดแย้งดุเดือดกันจนเกินไป แถมยังนั่งปะปนกันได้ในหลายๆ ครั้ง ส่วนข้อสรุปที่ว่าทำไมถึงเรียกเกมนี้ว่า Merseyside Derby ก็เพราะว่าพวกเขาเคยชินในการเรียกตามชื่อแม่น้ำเมอร์ซี่ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีบทบาทสำคัญในธุรกิจการขนส่งทางท่าเรือของแคว้นนี้นั่นเอง